เวลากินบะหมี่
น้ำส้มเขาดูดีนะ
น้ำส้มดูแบบ ใช่เลย
โอ้โหเส้นบะหมี่
เส้นดูกรุบมาก
เลือดเนื้อเชื้อไขและไส้เป็ดอย่างนี้ โอ้โห แซ่บแน่นอนมา
ลุยครับ
คุณใส่พริกขนาดนั้นต้องแซ่บแล้วค่ะ
เลือดนะฮะ มา
บ้าจริง
ลุยครับ
เลือดนุ่ม
มาซัดกับข้าวนะฮะลุยครับ
อร่อยมาก
ตำนานความอร่อย60 ปีนะฮะลิ้มฮะเฮงมาเรามากินเป็ดกันวันนี้ โอ้โหเป็ดพะโล้เป็ดพะโล้มาลุยกันครับ พร้อมเสิร์ฟครับเนื้อห่าน ไส้แก้วน่ากินมาก นี่บะหมี่เป็ดของเรา โอ้โหน้ำพะโล้ไปแล้วฮะพร้อมเสิร์ฟครับ
เริ่มเลยนะคะเราเริ่มจากการปรุงน้ำจิ้มนะคะ
ใช่ครับแล้วก็ปรุงบะหมี่กันเลยนะฮะจะรีบซัดเดี๋ยวเส้นจะอืดก่อน
น้ำส้มเขาดูดีนะ
เวลากินบะหมี่ น้ำส้มดูแบบ ใช่เลย
โอ้โหเส้นบะหมี่
เส้นดูกรุบมาก
จริง
ชิมน้ำก่อนนะฮะบะหมี่
นี่เขาเป็น ตำนาน60 ปีนะคะลองชิมสิ
อร่อยเฮ้ยจี๊ดมาก
ต้องตำนานจริงนะคะต้อง60 ปีแล้ว
โอ้โหมาดูเส้นถูกต้องครับ
ใช่ไหมคะคุณ
โอ้เส้นบะหมี่แบบนี้ดื่มแน่นอนมา ลุยฮะ
อร่อย
น้ำซุปเป็นไงคะเป็นน้ำพะโล้ใช่ไหม
น้ำพะโล้ดีมาก
น้ำพะโล้ดีมาก
โอ้โหเส้นคือดีเลยลุยฮะ
ใครได้อยากมาฝึกษาเส้นนะคะมาที่ร้านนี้ได้ ร้านที่เส้นผ่าน
ใช่ แล้วนี่เลือดเป็ด มา ลุยครับ เนื้อเป็ดมา เป็นเนื้อล้วน ติดหนังหน่อยนึง
อันนี้เราสั่งเนื้อล้วนเหรอ
ใช่ มาฮะ
เนื้อเลือด
เนื้อเลือด ลุยครับ
เลือดเนื้อ เหมือนกัน
เคี้ยวไข่
เอาพอก่อน โอ้ก็ให้เส้นเยอะอยู่นะชามนึงเนี่ย
เอาไว้สอดเส้นนะจริงเราต้องหาวันแล้วที่รักเราต้องไม่ขี้เกียจแล้วมาลุยครับ
ฉันไม่เคยขี้เกียจ
เด็ด อย่างนี้มากก็เจ้า
และอันนี้คือดูดีที่สุดคือเลือดและไส้นะคะ
โอ้โหเลือดและไส้
ดูสิจ๊ะ
คือความฟินแบบขั้นอภิมหามากเวลากินนะฮะ โหดูไส้แบบ อย่างนี้นะ
ไส้ดูนุ่มนะอันนี้
ลงไปคลุกเลย เลือดเนื้อเชื้อไข่และไส้เป็ดอย่างนี้ โอ้โห แซ่บแน่นอนมา ลุยครับ
คุณใส่พริกขนาดนั้นต้องแซ่บแล้วค่ะ เป็นไงกรุบไหมนุ่มไหมอะไรไหมสิ
โคตรกรุบเลยพอดีน้ำส้มคือหอมมาก
แต่น้ำส้มเขาดูดี
ราดแบบนี้แล้วคลุกเลยอย่างนี้
อืม
มาโอ้ยหลบเห็นพริกก่อนนี่อย่างนี้มา
อืมยั่วๆนะคะ
ลุยครับ
ยั่ว
เลือดเลือดเลือด เนี่ย เลือดเลือดนะฮะ มา
บ้าจริง
ลุยครับ เลือดนุ่มแล้วนี่เนื้อห่าน อันเนื้อห่านฮะ ตรงสะโพก
เธอสั่งสะโพกเหรอ
ใช่สะโพกติดหนังเป็นสะโพกกับหนังเนี่ยอย่างนี้
อ่า
จิ้มอย่างนี้เลย ลงไปจิ้มแบบนี้ เงาแวบเงาแวบมา ลุยครับ โห นุ่ม ขอกระเป๋าถ้วยครับ
ข้าวต้องมาแล้ว
เฮ้ย
นุ่มขนาดนี้ข้าวต้องมาแล้ว ไหนคุณให้ดูเนื้ออะไรใดๆหน่อยคะ
ดูอันนี้เนื้อห่าน
อืม
นี่ฮะ จะบอกว่าเขาทำได้ดีจริงๆรสชาตินี่แบบ สุดมากโอ้โหดูดิ เนื้อหนังเดี๋ยวเป็ดก่อนรอเขาสวย
โอ้จริงๆเป็ดในชามก๋วยเตี๋ยวนี่คือเยอะมากนะ
เขาให้เยอะอยู่นะ แล้วให้แบบนี้เน้นๆจริงมา ลุยครับ
นี่ก็ชิ้นตู้มมาก
จิ้มนะฮะแบบนี้เลย
อาจจะจิ้มก็ไม่บอกไม่กล่าวนะคะอยู่ดีก็มาเลยดิฉันงงไปหมด
โทษครับ นี่ จิ้มนะฮะมา
พูดค่ะ
ซักกับข้าวนะฮะลุยครับ อร่อยมาก เลย มันดึงจริง โอ้โห สุด
ซุปร้อน
ขอบคุณครับ เฮ้ยห่านมันนุ่มแล้วมันหอมมากลุยครับ
เออแต่มันดูนุ่มอ่ะยังไม่ทันต้องกินเลยนะแค่ดูก็รู้แล้วว่านุ่ม จริงจังนะคะเขาเอาซุปมาให้เราซดด้วยแน่
มาก อร่อยมากลิ้มฮะเฮงนะครับสุดยอดมากครับโคตรเฉียบเลยตำได้เด็ด